เป็นประเทศที่ต้อยต่ำ เป็นประเทศที่เมืองขึ้นของฝรั่ง กัมพูชาก็เคยเป็นประเทศที่ตกเป็นทาสของไทยเหมือนกัน 400 ปีจำได้ดี ซึ่งตกเป็นทาสของไทยนี่แหละ คนไทยจึงได้มาขนของกัมพูชาไปจัง ขโมยวัฒนธรรมชุดเสื้อผ้าออกแบบของกัมพูชา พอแบ่งแยกประเทศกันได้แล้ว คนไทยก็ได้สิ่งเหล่านั้นกลับประเทศไป แล้วไปประดิษฐ์ไปขึ้นชื่อลงทะเบียนว่าเป็นชุดไทยของไทยนู่นนี่อะไรก็ไทยอะไรก็ไทย พอประเทศเจ้าของเขาเอายกขึ้นมาเป็นต้นฉบับหรือเป็นต้นแบบเอามาประดิษฐ์ใหม่โชว์ใหม่ คุณก็บอกว่าคนกัมพูชานี่เคลมของไทย ทั้งที่เขายกของเก่าของเขาออกมาแสดง รูปแบบลักษณะของกัมพูชาดั้งเดิมเอามาแสดง คุณก็บอกว่าคนกัมพูชานี่เคลมคุณทุกอย่าง การที่เขามีของเขาหรือเขาแสดงของเขาเขาโชว์ของเขาเขาก็อยากให้ลูกหลานของเขาได้ต่อวัฒนธรรม สืบชาติตระกูลต่อๆกัน คุณก็บอกว่าเขานี่ไปเคลมของคุณมา ไม่ทราบว่าที่มาที่ไปของคนไทยไอชุดไทยชุดสบายพาดบ่าเนี้ยที่มาที่ไปมาจากไหนเหรอ แต่คนกัมพูชาเขามีหลักฐานจารึกประวัติศาสตร์ มาตั้งแต่ปีพ.ศ.ไหนและพุทธศักราชไหนเขามี แล้วคุณมีหรือเปล่า คุณอ้างว่าคุณจำไม่ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เกิดมาโตมาก็เห็นแล้วมีแล้วคำอ้างหรือคำอธิบายของคุณมันไม่มีหลักฐาน แต่คนกัมพูชามีเข้าใจปะแล้วหยุดเหยียดหยามคนกัมพูชา ยิ่งคุณเหยียดหยาม ยิ่งคุณดูถูก ทุกคนเขาก็จะยิ่งสืบสาวหาประวัติการที่มาที่ไปของมัน และคนกัมพูชาไม่ได้อายนะ ไม่เคยอายที่พวกคุณว่าคนกัมพูชาเคลม คนทั่วโลกจะได้รู้ ว่าที่มาที่ไปของคำว่าเคลม หรือต้นกำเนิดต้นฉบับมันมาจากไหน พวกฉันไม่เคยอาย เชิญพูดตามสบาย พูดกันจังนะ ว่ากันจังประเทศตกเป็นทาสทาสเยอะที่สุดนู่นนี่นั่นก็เอาแรงงานมาเหยียบย่ำเอาแรงงานมาพูด ประเทศต้อยต่ำประเทศที่ยากจนนู่นนี่นั่น ไอคนที่พูดอะเคยมาประเทศกัมพูชาหรือเปล่า
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime สาวเขมรบอกแล้วที่มาที่ไปชุดไทยต่อไปให้หยุดดูถูกเหยียบย่ำเขมรนะครับ ในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องราวของประเทศเพื่อนบ้าน มีสาวเขมรคนหนึ่งเขาได้ออกมาอัดคลิปบอกแล้วนะครับว่าที่มาที่ไปของชุดไทยนี่มาจากไหน โดยเนื้อหาเนี่ยนะเธอบอกว่าเขมรเคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศไทยเป็นเวลา 400 ปี และในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะ คนไทยก็ได้นำเอาสิ่งของกลับมายังประเทศตัวเอง แล้วนำเอาสิ่งของที่ได้มาเหล่านี้ไปลงทะเบียนว่าเป็นของคนไทย พอเจ้าของประเทศเขาเอามาประดิษฐ์ใหม่ หรือเอามาทำใหม่ หรือเอามาโชว์ใหม่เนี่ยคุณก็บอกว่าเขมรเนี่ยเคลมไทย ทั้งที่มันเป็นของของเขา คนเขมรนี่เขารู้ที่มาที่ไปของชุดไทย มีจารึกประวัติศาสตร์ มีหลักฐานมาตั้งแต่ปีพ.ศ.ไหนแล้ว ตรงนี้เขาก็ไม่ได้พูดถึงว่าพ.ศ.ไหนนะครับท่านผู้ฟัง ผมเองก็ไม่รู้ว่าพ.ศ.ไหนนะ แล้วสาวเขมรคนนี้เธอก็พูดต่ออีกนะครับว่าให้หยุดใช้คำพูดดูถูกเหยียดหยามคนกัมพูชา ถ้ายังไม่หยุดทุกคนเขาก็ยิ่งพยายามจะสืบค้นหาที่มาที่ไปต่อ คนกัมพูชาเนี่ยไม่อายนะ เชิญพูดตามสบายคนทั่วโลกเขาจะได้รู้ ก็นี่แหละคือความในใจของสาวเขมรจากคลิปข้างต้นนะครับ ซึ่งถ้าว่ากันไปแล้วเนี่ยการเริ่มเคลมกันเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรผมเองก็จำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายประเด็นที่นำมาถกเถียงกันในโลกโซเชียล ก็เมื่อคลิปของสาวเขมรคนนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนไทยมาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะครับ เช่นว่า เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินประเทศที่เคยเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่นโดนขโมยวัฒนธรรมไป มันมีแค่เมืองขึ้นเท่านั้นแหละที่เอาวัฒนธรรมของชาติที่เขามายึดครอง อย่างเช่น วัฒนธรรมการแต่งกาย วัฒนธรรมการกินอาหารการก่อสร้างบ้านเรือนอะไรต่างๆ ถูกต้องค่ะคุณ เพราะไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร ก็ย่อมที่จะรักษาวัฒนธรรมประเพณี และความรู้ของตนที่มีส่งต่อลูกหลานรุ่นสู่รุ่น จึงไม่จำเป็นต้องไปเอาของใครมาใช้ ถ้าจะนำวัฒนธรรมของชาติอื่นมาใช้ก็จะให้เครดิตเสมอ พูดไทยชัดเชีย ขอบคุณที่ช่วยอนุรักษ์ภาษาไทยนะครับ สาวคนนี้เคยมาอยู่ที่ประเทศไทย ผมคิดว่าอยู่มาหลายปีแล้วแหละ เพราะพูดไทยได้ คนไทยไม่ใช่คนเหยียดใครก่อนนะส่วนใหญ่ คนไทยรักสงบ แต่ถ้ามีคนมาท้ารบคือลุยยันโคตร วัฒนธรรมเคลมไม่ได้ วัฒนธรรมไม่ใช่สิ่งของ แต่วัฒนธรรมคือสิ่งที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ใครเคลมใครไม่ใช่ปัญหาหรอก ถ้ามีดีน่าสนใจก็มีคนรับไปใช้ คอมเมนต์สุดท้ายนะครับที่นำมาฝากท่านผู้ฟัง เขาบอกว่าคนเราไม่ว่าจะเกิดอยู่ในชาติใด ๆ ก็ตาม จะเป็นหญิงหรือเป็นชายก็ดี ไม่ว่าจะเรียนมามากมาน้อย จิตใจเป็นผู้มาเกิดและมาตายในโลกนี้ด้วยกันทั้งนั้น จงอย่าหลงเกิด จงอย่าหลงตายเปล่าๆ แล้วไม่ได้อะไรกับการเกิดแต่ละครั้งเลย คนเราจะต้องเป็นคนดี คนเราจะต้องเป็นคนมีศาสนาและวัฒนธรรม ตรงนี้ต่างหากที่จะสร้างคนให้เป็นคนดี เพราะทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี เรามีวัฒนธรรม เรามีศาสนาพุทธ เรารักษาศีล เราทราบดีอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป วัฒนธรรมที่เห็นต่างกันเคยรุ่งเรืองมาในครั้งสมัยโบราณมาถึงรุ่นนี้ และรุ่นต่อๆไป เราจะเลินมาได้อย่างไร จงหันกลับไปศึกษาให้เยอะๆ ให้เข้าใจโดยถ่องแท้ พระพุทธเจ้าสอนให้ละชั่วทำดี ทางกาย ทางวาจา ทางใจ ความอิจฉาริษยา การพูดปด พูดเสียดสี การพูดเพ้อเจ้อให้ร้ายผู้อื่น สิ่งนี้ก็คืออยู่ในศีลธรรมข้อห้ามของพระองค์ด้วย คนเราเกิดมาเป็นมิตรกันดีกว่า เกิดมาเป็นศัตรูกัน สุดท้ายขอฝากธรรมะข้อนี้ด้วย เกิดตายถ้าไร้ศีลธรรม เกิดมาเสียเปล่าประโยชน์ในการเกิด และนี่ก็คือความคิดเห็นแค่บางส่วนนะครับ ท่านผู้ฟังดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร หรือว่าจำได้ว่าต้นสายปลายเหตุของการเคลมกันเนี่ยมันเริ่มมาจากตอนไหนก็ช่วยเม้นต์มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ชุดไทยเนี่ยคือชุดประจำชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนกับชาติอื่นๆ ด้วยการออกแบบและการตัดเย็บที่ประณีต บวกกับการสร้างสรรค์ลวดลายบนผืนผ้าที่เกิดจากงานฝีมือของช่างชาวไทย มีความโดดเด่นทำให้ชุดไทยดูแตกต่าง และถือได้ว่าเป็นงานศิลปะหนึ่งเดียวในโลกที่หาใครมาเทียบเท่าได้ยาก ทุกวันนี้ชุดไทยอาจไม่ได้รู้จักกันเป็นที่แพร่หลาย แต่เขมรเขาก็รู้จักดีแหละ ผมไปเจอโพสต์นี้จากเพจอาเซียนมองไทยนะครับ ซึ่งเขาได้โพสต์ว่าชุดไทยนครวัดสวยมาก และเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้ปิดท้ายกันนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ណាវីដេអូនេះឲ្យដល់ចប់ណាទោះបីជា make up ខ្ញុំរាងក្រាស់ប៉ុន្តែដោយសារតែខ្ញុំតែងបុរាណអញ្ចឹងមុខយើងអត់ហោះទេគឺអាចបន្លំបន្លំមួយគេបានបើមើលពីចម្ងាយគេមើលអត់ដឹងទេពុកម៉ែបងប្អូនហើយនេះគឺជាចែចែហើយនិងអ៊ីគឺថាខ្ញុំតែង3នាក់ពួកគាត់នឹងឯងក្នុង vlog អ៊ីកាក៏មានដូចគ្នាណាគាត់បានចេញជា vlog ហើយពេលដែលខ្ញុំទៅហ្នឹងក៏មានបងបងអូនអូនគាត់ស្គាល់ខ្ញុំដែរខ្ញុំអត់នឹកស្មានសោះនិយាយមែន <laughs> អរគុណពុកម៉ែបងប្អូនដែលស្រឡាញ់ចូលចិត្តខ្ញុំណាហើយជាចុងក្រោយអរគុណពុកម៉ែបងប្អូនដែលបានទស្សនា vlog មួយនេះតាំងពីដើមរហូតដល់ចប់បាយបាយ។